วันเนี้ยมันเป็นวันคริสต์มาสใช่ไหม
เก่งมาก เออ
แล้วก็เปลี่ยนไฟให้มันเป็นสีแดง
คืออาหารที่เขากินตอนคริสต์มาส
แจกของขวัญ
ทำไมหน้าตาเหมือนระเบิดเลยอะ
ครับ
ดีใจมากครับ
ทำไมกินได้เยอะอย่างนี้ฮะ
My collection.
สวัสดีค่ะ ช่อง Sarin Jansson สะใภ้สวีเดนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 24 ธันวาคม ปี 2020 โควิด เราไปฉลองที่ไหนไม่ได้ ก็เลยมาฉลองกันที่บ้านขวัญค่ะ นี่ตอนนี้นะเห็นมืดๆอย่างเงี้ยเห็นบ่ายสามโมงครึ่งเท่านั้น มืดเหมือนประมาณหกหกโมงเย็นที่เมืองไทย เดี๋ยวจะไปฉลองคริสต์มาสไปดูกันว่าคริสต์มาสอ่ะ คนที่สวีเดนเขากินอะไรกันนะคะ ตามไปเลยค่ะ
Merry Christmas
Merry Christmas
เป็นไงบ้าง หนาวไหมข้างนอก
ก็ศูนย์ต่ำกว่าศูนย์
หนาวละ
โอเคเดี๋ยว
วันนี้เราจะมาฉลองคริสต์มาสที่บ้านน้องขวัญนะคะ
ใช่
วันนี้พี่นุ่มมาเป็นแขก
ใช่ เราไม่ได้มาธรรมดานะเรามาสองคืน
สามวันวันนี้จะมาถ่ายบรรยากาศ ฉลองวันคริสต์มาส
ปกติแล้วอ่ะ เราไม่เคยมาฉลองด้วยกันใช่ป่ะเราต้องฉลองกับครอบครัว
ไม่เคย กลัว
แต่ปีนี้ครอบครัวไม่ให้เจอ
เอ่อเพราะโควิด
อืมก็เลยต้องมาฉลองกันเอง ต้นคริสต์มาสตั้งไว้ยัง
ตั้งแล้วไปดูกันสวยไหม
สวย ดีมากเลย บ้านพี่ไม่ตั้งต้นคริสต์มาสไง เพราะว่าฉันกะจะมา
อ๋อ มาตั้งที่นี่อืม
อาศัยต้นของแกนี่แหละใช่ใช่นี่บาร์ใหม่ใช่ปะ
ใช่ ด้วยว่าวันเนี้ยมันเป็นวันคริสต์มาสใช่ไหม
เก่งมาก เออ
เราก็เปลี่ยนไฟให้มันเป็นสีแดง ปกติจะชอบสีฟ้า อย่างนี้
เออ ตู้นี้ใครทำซื้อที่ไหน
จอห์นนี่ทำ
เก่งมากเลยอะตอนนี้คือสามีขวัญนะคะ เออเดี๋ยวดูว่าวันนี้จะกินอะไรเนาะ
ได้
ทำอะไรคะ
ก็กำลังแกะ
Nej, Är det kvitto om du släpper mig så ska jag fixa
ปอเปี๊ยะ เพื่อจะไปทอดมันแข็งไง
ห่อแล้วก็เข้าฟรีซใช่ไหม
ใช่ แล้วเรา
วิถีของ
Jag kan ju inte fixa någon mat om inte du...
คนที่แบบขี้เกียจทำบ่อยๆเนาะ
เลยครับ
ชื่ออะไรครับ
กีตาร์ครับ
ชอบไหมวันนี้
ชอบครับ
ทำไมถึงชอบครับ
ของขวัญเยอะ
รู้ได้ไงว่าของตัว
มันอยู่ ฮะ
รู้ได้ไงว่าของตัวเอง
เพราะมันจะเขียนชื่อ
อ๋อเห็นจากชื่อใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปเรียกพี่แทนมากินข้าวได้แล้วลูกไป อ่า อันนี้ก็คืออาหารที่เขากินตอนคริสต์มาสใช่ป่ะ มีอะไรบ้าง What is this Thomas
Jansson's Temptation. It's potato, anchovies,
อ๋อ
onion,
มันเป็นอ่าจอนเขาเรียกว่า
and cream.
จอห์นสันเทมเทชันมันมีอ่ามันฝรั่ง มีแอนโชวีแล้วก็มีครีม นี่ขนมปัง อันนี้ I I know this one อันนี้ köttbullar ก็คือ meatball
เออ อืม
Christmas ham.
คริสต์มาสแฮมนะคะ แล้วก็ what is this one
Salad.
เป็นสลัดเป็นสลัด
Rödbetasallad.
Rödbetssallad.
ครีม
Taste.
อันนี้ herring กับ mustard taste อันนี้ herring น่าจะเป็นเหมือนแบบหอมหัวหอม
Onion, yeah.
แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งแช่แข็งแต่ว่าสุกแล้ว อันนี้ปอเปี๊ยะ What is that one sausage
It's uh, wild boar sausage and uh, moose sausage.
Falukorv.
อันนี้เป็น sausage
And the most important thing, the cheese.
อะไรชีสแล้วก็ไส้กรอก อันนี้เป็นสิ่งที่เขากินทุกคริสต์มาสเนาะ
Prinskorv.
ใช่
เออปกติก็คือไม่ค่อยกล้าถ่ายเพราะว่าเราไปกินบ้านฝรั่งแต่นี่คือเราทำเองก็เลยถ่ายนะคะ เราขอตัวไปกินข้าวกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเปิดของขวัญหลังจากกินข้าวกินข้าวเสร็จ
Nej. Får du godis till?
Hon är inte
ถ้าบอกฝรั่งเขาก็จะเริ่มกินจากปลาก่อนนะคะ
Ketchup. Ketchup, såklart ketchup. Jag älskar ketchup.
Jag ska inte någonting att lägga någonsin där.
เริ่มต้นด้วยปลา
Hitta rekor, man kan lägga rekskalen i någonting.
แล้ว ก็ ทีนี้มาดูจานของคนไทยเรานะคะ กินได้
อะกีตาร์
ทุกสิ่ง
Jag vill, du kan ta.
Den här blir, den här blir bra att lägga
Va?
ใช่ไหมขวัญเรากินทุกอย่างใช่ไหม
rekskal.
Ta en gaffel och så tar du skinka.
เออเราไม่ได้ต้องเริ่มแบบปลาเหมือนเขาเนาะ
อะเดี๋ยวเราจะแจกของขวัญอะ อันแรกเลย กีตาร์ยังไม่ต้องแกะหรอกลูกวางไว้กองกองก่อนกีตาร์เอิร์สกาฟอร์โทมัสออพี่แทนเอ้ยขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับโทมัสด้วยพี่แทนด้วย
ขอบคุณครับหรือยัง อันนี้ของพี่
ขอบคุณค่ะ
นี่เห็นป่ะมี with love ด้วยนะ
โอ้โห หัวใจเลยอะพี่รถอะ
อืมนี่มีมีมีอีกชิ้นหนึ่งมีให้สองชิ้น
ตลกมาก
อะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ของ
อื
God Jul önskar แทนฟอร์
ม
Kristina kan...
โอ้ thank you thank you
Hej.
อัน
พ่อแม่โทมัสให้อะ
ครับ
อ๋อ อันนี้ผิดอัน อันนี้ อันนี้ของพี่แทน
ไหน
Mm.
อันนี้ของกีตาร์อ๋อไม่แต่มันเขียนผิด
อ๋อ อ๋อ อันนี้ฟอนอ๋อ
Älskling, du måste,
ฟอน อันนี้ของแทนครับ
älskling, du måste läsa ordentligt på paketen.
อ๋อ
Det är,
Lego
อ่าของ ของ
annars kan det uppstå...
นี่ของจาก
อันนี้ของพี่ขวัญอันนี้
อันนี้พี่ขวัญ
จากพี่
ของพี่ขวัญจากยอนนี่
ให้ อันนี้
อันนี้ของคุณตาปัญญา
ของครับ
อันนี้
นี้ของโทมัส
อ่าอ่าจอนนี่ให้โทมัสครับ
Tack så mycket.
ของกีตาร์จากป๊าป๊าถ้าอันนี้จุลิรัตน์
แม่ครับ
อันนี้จากสามีได้เลยนี่จากป๊าป๊าของแทน
เอาให้แบบ
Any Fox poop.
Jag vet jag för länge sedan så jag har lärt det.
อันนี้
Tack så mycket.
ไอ
กีตาร์จากมามา
Nej.
อันนี้ของกีตาร์ครับ
Jaha.
ค่ะ
Ja, vi ska
อันนี้
Star Wars is what I like.
พี่โน้ต
นี่ของพี่นุชขอบคุณค่ะ
Du,
เดี๋ยวแกะเลย
Ja.
เอ้า
แกะไวทำไมเดี๋ยว
เอาเหรออะอะ
แม่แกะผมแกะเนาะ
อะยังไม่แกะยังไม่แกะนี่อะ
เดี๋ยวพี่ให้แกะให้หมดก่อนดิไม่งั้นเดี๋ยวก็จะวุ่นวายแกะกันวะนี่ของกีตาร์
อ่าของกีตาร์ไปทำไมเยอะอย่างนี้นี่ของป้านุชอุ๊ยมีสองชิ้นเหมือนกัน
ทำไมหน้าตาเหมือนระเบิดเลยอะ
ก็ไม่รู้สิ
อาจจะเป็นระเบิดก็ได้อันนี้ของพี่แทนจากป๊าป๊ากับหมาม้า
อืม
ทัก
อืม อันนี้ของจอนนี่นี่ค่ะ
อันนี้ค่ะ
Verkar ju suspekt här.
Are we done yet?
อันนี้ของใคร
พี่จ๋า
Coca-Cola.
อันนี้ของกีตาร์
ทำไมกีตาร์เยอะอย่างนี้อะ
โอ้ยมาจากครอบครัวคนอื่น
เออ
อ๋อใช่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 โอเค
ด้วย ยอนนี่ฟอนชาลาฟื
อ๋อของพี่ขวัญอะ
อันนี้ของ
สิ่งที่สุดเลยอะเอา
โทมัสจากดินฟื
เอาตัว เอาตัวเองอะไป this is from me
อันนี้ของกีตาร์ฟอนอะไรอะ
เวอร์จริงๆ
นี่คือกีตาร์ได้กีตาร์ได้โคตรเยอะเลย
ที ของพี่ทีม อันนี้ของกีตาร์กีตาร์จากไอ้นี่ไงครอบครัวฝั่งนั้นไม่
ก็แกะของขวัญค่ะ
Opening time.
เอารีบแกะเร็ว ใครแกะก่อน
อะไรอะ
แกะสิคะ
ช็อกโกแลตเหรอ
Vem var det här ifrån?
บ้าเหรอช็อกโกแลตอะไรดูดูสิดู
Vem var det här ifrån?
Inte
ลิปสติกโอ้
Ja.
ขอบคุณค่ะสีสวยด้วย
นี่หนูได้อะไรครับ ไหนโชว์ หน่อย
เลเซอร์กันเลโก
Vad är det här jag ville ha?
laser gun
แล้วก็ของแล้วก็ก็สตาร์วอร์
En dagbok.
ดีใจไหมครับ
ดีใจมากครับ
โอ้ยอายแชโดว์แน่เลย
Hand for your first.
ดูสิ โอ้โห สาวหวานนะคะ
ก็เธอชอบสีน้ำตาลไม่ใช่เหรอ
ใช่
มีสีนี้ยังอะ
สีชมพูยังไม่มีเลย
What is it อะไรคะลูก
My collection. My collection.
อ๋อ ตัวนี้สั่งมาจากอเมริกานะเนี่ย ว้าว เอาไว้เล่นเกมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
Swarovski ค่ะ
ชวาล็อก
Vem var det här från?
ข้างในเป็นอะไร
อ๋อ Black Swan นะ
ใส่เลย
Dum Trooper.
อันนี้เป็นเวลาของผู้ชาย Open เออ Can you guess what it is
Jag fick order om att slå in den.
Jag
เดาได้ไหมคะ อะไร
spelar
ขวัญเธอหาที่หอให้พี่ได้ดีมากเลยดูไม่ออกเลยว่าคืออะไร พี่
ตอนนี้หรอ
เหรอ very good
นี่ไงเห็นไหมบอกแล้วลูกยังชอบ
ชอบที่สุดเลยเลโก้เลโก้นี่ไม่เอาอะไรเลย เอาแต่อะไรก็ไม่รู้อะ happy ไหม
ไหน
นี่ไงเบียร์สิงห์
โอ้ยสี
ไม่ค่อยอยากให้เขากินเบียร์ไงนี่ซื้อเพราะว่ารักไง
โอ้ ไหนเอสกิว่าฟัวดู
Good. Tack så mycket.
โอ้
มาชิโก
ฟี่อ่าไหนพี่นุชเปิดสิ
แฟนเธอซื้อแล้วฉันสงสัยคืออะไร
ใช่ ทีแรกว่าจะปริ้นรูปใส่ให้
น่ารักอะเดี๋ยวรูปปริ้นตามมาทีหลังนะ
แบบเห็นไหมมีเพชรด้วย มีคริสตัล
Och det här blir jag och mamma glada de alltid och sticka det.
เพราะว่าจะเอาไป แต่งบ้านพอดีเลย
ถูกใจไหม
สวยสวย
Gå in i hålet bara.
อุ้ยอะไรอะ อ้ายชอบมากเลยขวัญอะไรโอ้ยสวยอะ ดูดิ คริสตัลอะโอ้ยสวยมาก
ดูที่ตูดมันด้วย
Swarovski ป่ะ
ใช่
กรี๊ดสลบเลย เป็นของขวัญที่แบบถูกใจพี่มากเลยเว้ย ขอบคุณนะคะ love ที่สุด
I forgot I was going to open this one last.
อ่ายังเปิดไม่เสร็จแล้วดูกีตาร์ไปหลบมุม
อืม
คือหลังจาก
Um,
นั่นก็ไม่มีใครสนใจใครอีกต่อไปนะคะ
Tank, of course, perfect. No touching!
กีตา ร์
I slap you next time!
เฮ้ยแทน
กีตาร์ถามถามพี่เขาก่อนไม่ใช่ไปหยิบอย่างนั้น
ขอโทษน้องเดี๋ยวนี้
กีตาร์ขอโทษพี่เขาด้วย
Sorry, it stinks.
ขอโทษครับ เพราะมันของพี่เขาหนูต้องขออนุญาตก่อนกำลัง เก็บ
Another one to my collection.
Såna här nördar, de brukar ofta bo ensamma i en liten
Yes.
ชอบไหมครับ
mörk lägenhet i utkanten.
It is finished, my
Los Angeles.
อืม แล้วก็ได้ Disney Plus ด้วยเหรอ ไหนดูดิ
På Los Angeles.
Disney Plus เอาละครับ เด็กก็ต่อไปนี้ก็ต่างคนต่างเล่นละจ้า
เนื้อมันดีมากเลยเนื้อมันนุ่มมาก
สุข สุขภาพปากไง
ใช่โอ้พี่โน้ตรู้ไหมที่ใส่ชุดนี้มาเพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
ฉันมาใส่สร้อยตัวนี้
ไหนดูดิซอย
ราชวังบักกิ้ง
อือหือจ้านะปิดคลิปสิเธอ วันนี้สวย
อ่าวันนี้เราก็พอกันแค่นี้
ปล่อยแล้วมันสงสาร
แล้ว คิดอะไรไม่ออกนอกจากประโยคนี้อ่าวันนี้ก็คลิปอะไรนะ คลิปอ่า
คริสต์มาส
ฉลองคริสต์มาสภายใต้โควิด อย่าแบบมีเขาเรียกระยะห่างใช่ไหม
ใช่
ถ้าชอบก็กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย